กลางงานแต่งที่หรูหราเจ้าสาวกลับร่ำไห้ต่อหน้าทุกคน ทันใดนั้นมหาเศรษฐีลึกลับปรากฏตัวพร้อมคำพูดที่สั่นสะเทือนทั้งงาน ผมจะแต่งงานกับคุณ เบื้องหลังคำพูดนั้นมีความลับดำมืดอะไรซ่อนอยู่ และทำไมเจ้าสาวถึงต้องเผชิญชะตากรรมที่ไม่มีใครคาดคิดเจ้าสาวร่ำไห้กลางงานแต่ง เสียงไวโอลินยังคงบรรเลงแผ่วเบา กลีบดอกกุหลาบโปรยปรายทั่วพื้นพรมแดง แสงไฟระยิบสะท้อนน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม แขกทุกคนเงียบกริบ สายตาหลายคู่จับจ้อง กลิ่นหอมของดอกลิลลี่กลับกลายเป็นอึดอัด หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เจ้าบ่าวยืนนิ่ง สีหน้าสับสนและเย็นชา เสียงกระซิบกระซาบดังรอบห้อง บรรยากาศช่างหนักอึ้งราวกับอากาศกำลังจะแตกสลาย ทันใดนั้น ประตูไม้แกะสลักเปิดออก เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนก้อง ชายในชุดสูทดำก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม เขาเป็นมหาเศรษฐีผู้ลึกลับ ทุกสายตาหันไปมอง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยฟุ้งเข้ามาในอากาศ ฝีเท้าของเขาหนักแน่นและมั่นคง เจ้าสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตายังรินไหลไม่หยุด แสงไฟจับต้องใบหน้าของเธอที่ซีดขาว ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความสับสน มหาเศรษฐีหยุดยืนตรงหน้า เสียงของเขาดังชัดเจน คำพูดเพียงหนึ่งประโยคสั่นสะเทือนทั้งงาน ผมจะแต่งงานกับคุณ เสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบห้อง บางคนอ้าปากค้าง บางคนตะลึงจนขยับไม่ได้ หัวใจเจ้าสาวหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สายตาของเขาคมกริบจ้องลึกเข้ามา เธอแทบหายใจไม่ออกในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงหัวใจของเธอก้องดังในหู ทุกการเต้นราวกับจะฉีกอกให้แตก อากาศรอบกายข้นหนืดจนแทบกลืนไม่ลง เสียงหายใจแผ่วเบาของแขกดังประสานกันเป็นคลื่น ม่านผ้าม่านสั่นไหวเพราะลมที่ลอดเข้ามา แสงไฟระยิบสะท้อนเงาของมหาเศรษฐีบนพื้นหินอ่อน ร่างสูงสง่าเหมือนเงาดำข่มทุกคนในห้อง สายตาแข็งกร้าวบังคับให้ใครก็กระพริบไม่ออก เจ้าสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยปลุกสติกลับมา ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกล่ามโซ่ แต่ดวงตาของเธอกลับเริ่มทอประกายประหลาด เสียงพูดคุยกระซิบกระซาบเปลี่ยนเป็นโกลาหลแก้วไวน์บางใบร่วงแตกบนพื้น กลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นดอกไม้ตลับอวน เหมือนความสุขและความพังทลายผสมปนเปกัน เจ้าบ่าวก้าวถอยหลัง สีหน้าซีดเผือดเหมือนเห็นเงามรณะ ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอด เขามองมหาเศรษฐีราวกับยืนอยู่ต่อหน้าศัตรู มหาเศรษฐีค้อมตัวเล็กน้อย เสียงหัวเราะต่ำสะท้อนในอกแขกทุกคน สายตาของเขาไม่ละไปจากเจ้าสาว แววตาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่อันตรายและลึกลับ เจ้าสาวกลืนน้ำลาย ร่างกายแข็งทื่อเหมือนรูปปั้น เสียงภายในใจตะโกนดังเกินกว่าจะนิ่งเฉย เธอรู้ว่าเส้นทางชีวิตกำลังถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลเสียงในใจของเธอดังก้องไม่หยุด ทุกคำถามถาโถมจนแทบระเบิด เหตุใดเขาถึงเลือกพูดเช่นนี้ต่อหน้าทุกคน เหตุใดเธอจึงกลายเป็นศูนย์กลางของความวุ่นวาย แขกบางคนยกมือปิดปาก บางคนถอยห่างราวกับกลัวถูกเข้าไป แสงไฟจากโคมระย้าสั่นไหว เส้นเงาบนผนังบิดเบี้ยวเหมือนกำลังหัวเราะเยาะ เจ้าสาวยืนนิ่ง หัวใจเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น กลิ่นหอมของน้ำหอมเศรษฐียังคงชัดเจน แต่ตอนนี้มันกลับแฝงกลิ่นอันตรายที่กดดัน มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนยาว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยประกายเย็นชา ทุกการเคลื่อนไหวชวนให้คนรอบข้างหายใจติดขัด เจ้าบ่าวกัดฟันแน่น มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เสียงสั่นพร่าเล็ดลอดออกมา คุณกำลังทำอะไร มหาเศรษฐียิ้มมุมปาก แววตาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เสียงของเขาทุ้มต่ำและหนักแน่น ผมเพียงแค่บอกความจริงที่ทุกคนควรรู้ บรรยากาศภายในห้องแต่งงานเย็นเยือก สายลมพัดผ่านผ้าม่านดังเสียงกระซิบเตือน ทุกคนรับรู้ว่าความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเจ้าสาวเบิกตากว้าง เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองศึก ทุกประโยคที่หลุดจากปากมหาเศรษฐี เหมือนคมมีดเฉือนกลางอากาศ แขกบางคนหันมองหน้ากัน ความสงสัยปะปนความหวาดหวั่น เสียงเก้าอี้ขยับเบาๆดังเป็นจังหวะไม่เป็นระเบียบ ความเงียบที่เหลือช่างบีบรัดยิ่งกว่าเสียงใด มหาเศรษฐีก้าวช้าๆ สายตาไม่ละจากเจ้าสาวแม้เสี้ยววินาที เงาของเขาทอดยาวคลุมร่างเธอไว้ เหมือนเธอกำลังถูกกักขังโดยสิ่งที่มองไม่เห็น ความจริงซ่อนอยู่ในงานนี้มานานเกินไปแล้ว เสียงของเขาดังก้อง ถ้อยคำชัดถ้อยชัดคำ ทุกคนรู้สึกเหมือนอากาศในห้องลดลงครึ่งหนึ่ง เจ้าสาวสะอื้น น้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว เธอสั่นศีรษะช้าๆ แต่ริมฝีปากไม่กล้าเอื้อนเอ่ยปฏิเสธ เจ้าบ่าวเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก สายตาหลบเลี่ยง มือที่กำแน่นเริ่มสั่นสะท้าน เขาไม่กล้ามองสบตาแม้แต่ชั่วขณะ มหาเศรษฐีเหลือบมองเพียงครู่ รอยยิ้มบางปรากฏขึ้น คุณต่างหากที่รู้ดีที่สุดว่าเหตุใดเธอถึงร้องไห้ คำพูดนั้นฟาดกลางอกแขกทั้งห้อง เสียงฮือฮาแผ่กระจาย บางคนยกมือปิดปาก บางคนลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ ทุกคู่ตาจ้องมาที่เจ้าบ่าว ใบหน้าของเขาซีดเผือด เหมือนเลือดทุกหยดถูกสูบออกจากร่าง ริมฝีปากสั่นไหว แต่เสียงที่ควรเปล่งออกมากลับติดค้างในลำคอ เจ้าสาวยกมือปิดปาก ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลรินลงบนชุดสีขาวบริสุทธิ์ ผืนผ้าสั่นสะท้านตามแรงสะอื้นของเธอ เสียงมหาเศรษฐีก้องกังวานอีกครั้ง เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะความสุข ถ้อยคำของเขาคมชัดดุจค้อนทุบกลางอก แขกทุกคนต่างหันมองเจ้าบ่าวเป็นตาเดียว เจ้าบ่าวก้าวถอยหลัง ไหล่สั่นสะท้าน ใบหน้าซีดเผือดเหมือนเถ้าถ่าน แววตาหลบเลี่ยงไม่อาจเผชิญความจริง เสียงกระซิบกระซาบดังรอบห้อง บางคนเริ่มส่ายหน้า บางคนจ้องด้วยสายตากดดัน ทุกอณูอากาศเต็มไปด้วยความเครียดถาโถม มหาเศรษฐีชี้นิ้วไปยังชายคนนั้น สายตาคมกริบราวกับตัดทะลุผิวหนัง คุณรู้ดีว่าความจริงคืออะไร คำพูดหนักแน่นเหมือนตรึงร่างเขาให้อยู่กับที่ เจ้าสาวสะอื้นแรงขึ้น มือสั่นเกาะชายกระโปรงแน่น เธอหลบตาไม่กล้าเผชิญหน้า แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังใกล้จะถูกดึงออกมา เสียงโคมไฟระย้าสั่นไหวเหนือศีรษะ เงาแกว่งไปมาดุจจอสุรกายคอยซ้ำเติม แขกทั้งงานราวกับกำลังรอคอย วินาทีที่คำลับหลุดออกมาจากปากเจ้าบ่าวเสียงในห้องเงียบกริบ ความเงียบหนักอึ้งราวกับจะบดขยี้ทุกลมหายใจ แขกทุกคนจ้องมองเจ้าบ่าว ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและแรงกดดัน เจ้าบ่าวหอบหายใจถี่ เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงข้างแก้ม มือที่กำแน่นเริ่มคลายออก ราวกับแรงต้านทานกำลังถูกกัดกร่อน เจ้าสาวหลับตาแน่น น้ำตายังรินไม่หยุด หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอกลัวคำตอบที่กำลังจะถูกเปิดเผย มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน สายตาคมกริบไม่ละจากเจ้าบ่าวแม้เสี้ยววินาที เขายกคิ้วเล็กน้อยรอคำสารภาพ ริมฝีปากของเจ้าบ่าวสั่น เสียงพร่าแตกดังออกมาเบาๆผมไม่ได้รักเธอ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง เสียงฮือฮาดังกระจาย เก้าอี้บางตัวถูกผลักจนล้ม แขกบางคนเอามือกุมอกด้วยความตกใจ บรรยากาศหนักอึ้งกลายเป็นความช็อกปกคลุมทั่วทั้งงาน เจ้าสาวลืมตาขึ้นทันที น้ำตาไหลอาบแก้มยิ่งกว่าเดิม มือเธอสั่นสะท้านราวกับโลกทั้งใบแตกสลาย ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเผชิญความจริงตรงหน้า มหาเศรษฐีสยยิ้ม แววตาเย็นชาแฝงความมั่นใจ เสียงของเขาดังก้องสะท้อน ในที่สุดความจริงก็ถูกพูดออกมา เจ้าบ่าวยืนตัวแข็ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงลมหายใจขาดห้วงดังชัดในความเงียบ เหมือนคนที่ถูกจับได้กลางความมืด แขกหลายคนเริ่มส่งเสียงวิจารณ์ คำพูดกระซิบกระซาบแทรกซึมไปทั่วห้อง บรรยากาศอึดอัดจนแทบขยับไม่ได้ ทุกคนรอคอยคำอธิบายที่ยังไม่ถูกเอ่ยออกมา เจ้าสาวก้าวถอยหลัง หัวใจสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่ใบหน้าและท่าทางของเขาไม่อาจปฏิเสธได้ มหาเศรษฐียกมือขึ้น เสียงนิ้วเคาะเบาๆบนแก้วไวน์ที่หยิบมาจากโต๊ะใกล้ตัว เสียงใสกังวานก้องสะท้อน ทุกสายตาถูกบังคับให้กลับมาที่เขาอีกครั้ง เขาไม่ได้รักคุณ เสียงทุ้มต่ำของมหาเศรษฐีเจอความเย็นชา เพราะหัวใจของเขามีพันธะอยู่แล้ว คำพูดนั้นแผ่วช้าแต่ชัดเจนดุจใบมีด เจ้าบ่าวสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือดราวกับเลือดถูกสูบออก มือทั้งสองยกขึ้นแต่ไม่เอื้อนเอ่ยคำแก้ต่าง ดวงตาวูบไหวเหมือนคนที่หมดหนทางหนี เสียงแขกดังขึ้นพร้อมกัน บางคนหอบหายใจแรงด้วยความตกใจ บางคนยกมือปิดปากไม่ให้เสียงร้องเล็ดลอด แรงกดดันในห้องเหมือนจะฉีกอากาศออกเป็นเสี่ยง เจ้าสาวทรุดลงนั่ง มือเกาะกระโปรงแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถาม เธอรอฟังประโยคต่อไปที่อาจทำให้โลกทั้งใบของเธอพังครืนมหาเศรษฐีวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบา เสียงกระทบสายกังวานก้องชัด ทุกคนเงียบราวกับห้องทั้งห้องหยุดหายใจ สายตาไม่ละจากริมฝีปากของเขาแม้เสี้ยววินาที เขาเหลือบตามองเจ้าบ่าว รอยยิ้มบางแฝงความเย้ยหยันปรากฏขึ้น พันธะของเขา เสียงทุ้มต่ำลากช้าเหมือนตั้งใจจะทรมานทุกคนที่รอฟัง เจ้าบ่าวสั่นศีรษะรัว ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ริมฝีปากอ้าออกแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด เขาพยายามจะห้ามแต่ช้าเกินไปแล้ว มหาเศรษฐีหันไปทางฝูงชน สายตาคมกริบกวาดมองแขกทีละคน เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดจากลำคอ ก่อนคำพูดที่เหมือนฟ้าผ่าจะถูกเปล่งออกมา เขามีคนรักอยู่แล้ว เสียงนั้นดังชัดเจนก้องไปทั่วทั้งห้อง และคนนั้นนั่งอยู่ที่นี่ แขกทั้งงานสะดุ้ง เสียงร้องตกใจดังระงม เก้าอี้บางตัวถูกผลักจนล้มระเนระนาด ทุกคู่ตาเบิกกว้างมองหาผู้ที่ถูกกล่าวถึง เจ้าสาวน้ำตาไหลพราก มือสั่นเกาะเก้าอี้ไว้แน่น เธอไม่อาจหันมองตามได้ หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตกเป็นเสี่ยง เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังจนหลังชนกำแพง เสียงสะอื้นหลุดออกจากอก เขารู้ว่าความลับที่เก็บซ่อนไว้มานานกำลังถูกฉีกกระชากต่อหน้าทุกคนมหาเศรษฐีค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วชี้ตรงไปยังมุมห้องที่เงียบสงัด แสงไฟจากโคมระย้าส่องสะท้อนใบหน้าคนหนึ่ง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและสับสน แขกทุกคนหันขวับตามไป เสียงหอบหายใจดังขึ้นรอบห้อง เก้าอี้ขยับเอียดอาด บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบรัดจนแทบขาดใจ คนนั้นคือหญิงสาวในชุดกำมะหยี่สีดำ นั่งก้มหน้าอยู่ท่ามกลางฝูงชน มือเธอสั่นไหวจนแก้วในมือแทบหลุดร่วง เงาของเธอถูกไฟจับให้เด่นชัดขึ้นท่ามกลางสายตาทุกคู่ เสียงฮือฮาดังระเบิด บางคนอ้าปากค้างบางคนยกมือปิดปาก ชื่อของเธอถูกกระซิบเรียกจากหลายมุม คลื่นเสียงสับสนปะปนกันอย่างโกลาหล เจ้าสาวหันมองช้าๆ สายตาพร่ามัวด้วยน้ำตา ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจเธอร่วงหล่น ความจริงที่ไม่อยากเชื่อกลับปรากฏอย่างชัดเจน เจ้าบ่าวทรุดลงคุกเข่า มือกำเสื้อสูทแน่นราวกับหาที่พึ่ง เสียงสั่นพร่าดังลอดออกมา ผมขอโทษ มหาเศรษฐีจ้องนิ่ง รอยยิ้มบางหายไปแทนที่ด้วยแววตาเย็นชา เสียงของเขาดังชัดราวกับคำพิพากษา นี่คือความจริงที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ เจ้าสาวยืนตัวแข็ง เสียงสะอื้นติดค้างอยู่ในลำคอ สายตาเบิกกว้างมองหญิงสาวในชุดกำมะหยี่สีดำ ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงมืดกดทับ แขกทั้งงานแตกตื่น เสียงกระซิบดังระงมไม่หยุด บางคนพยายามจะลุกออกจากที่นั่ง แต่สายตาก็ยังจ้องมาที่ภาพตรงหน้าอย่างไม่ละไป หญิงในชุดดำเงยหน้าช้าๆ แววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ริมฝีปากเม้มแน่นจนซีดขาว เธอไม่พูดแม้แต่คำเดียว เจ้าสาวก้าวไปข้างหน้า น้ำตาไหลรินลงไม่หยุด เสียงเธอพร่าแตกแต่หนักแน่น มันจริงหรือ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แขกทุกคนเฝ้ารอคำตอบ ทุกลมหายใจเหมือนหยุดค้างกลางอากาศ แม้แต่เสียงดนตรีที่เคยบรรเลงก็เงียบกริบ หญิงในชุดดำสถาน ดวงตาของเธอเอ่อคลอน้ำตา มือที่ถือแก้วหลุดร่วงลงแตกกระจายบนพื้น เสียงกระจกแตกดังสะท้อนก้องเหมือนคำสารภาพ เจ้าบ่าวร้องออกมาเสียงสั่น ผมผิดเองอย่าโทษเธอ เขาก้มหน้าลงจนแทบสุดกับพื้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเจ็บปวด มหาเศรษฐียืนนิ่ง สายตาเย็นชาเหมือนผู้ตัดสินชะตา เขาไม่เอื้อนเอ่ยแม้แต่คำเดียว แต่รังสีรอบกายกลับกดดันจนทุกคนแทบหายใจไม่ออกเจ้าสาวยืนสั่น น้ำตาที่เอ่อคลอเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นโหยน เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แขกทั้งงานเงียบงัน ทุกคนจับตามองเพียงผู้หญิงในชุดขาว ร่างเธอสั่นไหวเหมือนเปลวไฟกลางพายุ พลังแห่งความเจ็บปวดแผ่ซ่านออกมาแทบคลุมทั้งห้อง เธอก้าวไปข้างหน้า เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อน เธอยกมือขึ้นชี้ไปยังเจ้าบ่าวที่คุกเข่า คุณหลอกฉันมาตลอด เสียงสะอื้นเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง สะท้อนก้องจนโคมไฟเหนือศีรษะสั่นไหว แขกหลายคนสะดุ้งตกใจ บางคนยกมือปิดหูหนีเสียงแห่งความเจ็บปวดนั้น เจ้าบ่าวยกมือขึ้นเหมือนจะอ้อนวอน แต่สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาพยายามเอื้อนเอ่ยถ้อยคำแก้ต่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงในชุดดำก้มหน้าร้องไห้ หยดน้ำตาตกลงบนเศษแก้วที่แตกกระจาย แสงไฟสะท้อนเป็นประกายบาดตา เหมือนความจริงที่บาดลึกลงในหัวใจของเจ้าสาว มหาเศรษฐีมองภาพตรงหน้า ริมฝีปากคลี่ยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่สายตาเย็นเยียบยิ่งกว่าเหล็กกล้า เขาก้าวเข้าไปใกล้เจ้าสาวเพียงหนึ่งก้าว เจ้าสาวหันขวับไปทางมหาเศรษฐี สายตาของเธอเต็มไปด้วยประกายบ้าคลั่ง น้ำตายังคงไหลไม่หยุด แต่ในแววตากลับมีบางสิ่งที่แข็งกร้าวและดุดัน แขกทั้งงานขยับตัวด้วยความตื่นตระหนก เสียงกระซิบดังระงมเป็นระลอกคลื่น ไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปใกล้ ทุกคนเพียงจับจ้องเธอเหมือนกำลังเฝ้าดูไฟลุกโชน มหาเศรษฐีหยุดยืน ร่างสูงของเขาเต็มไปด้วยอำนาจ สายตาคมจ้องตรงเข้าสู่หัวใจของเธอ เหมือนกำลังทดสอบการตัดสินใจ เจ้าสาวสูดหายใจแรง มือเธอกำชายกระโปรงแน่น เสียงสั่นพร่าแต่หนักแน่นดังลอดออกมา ถ้าเขาหลอกฉัน ฉันจะไม่ยอมถูกทำลายอีก บรรยากาศในห้องราวกับถูกฉีกออก แขกหลายคนร้องด้วยความตกใจ บางคนถึงกับยืนขึ้นเพื่อดูชัดเจน แรงกดดันเพิ่มขึ้นจนแทบไม่มีใครหายใจได้ เจ้าสาวยกมือขึ้นสูง สายตาจ้องเจ้าบ่าวด้วยความเจ็บปวดปนโกรธเกรี้ยว เสียงหัวใจเธอดังเหมือนกลองรบ เธอกำลังจะทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มหาเศรษฐีเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากคลี่ยิ้มรางๆ เสียงทุ้มต่ำของเขาดังก้อง นี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เจ้าสาวก้าวไปข้างหน้า เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นก้องสะท้อน ดวงตาของเธอแดงก่ำร่างกายสั่นสะท้าน แต่แววตากลับเด็ดเดี่ยวกว่าที่เคย เธอยกมือขึ้นสูง เสียงแขกบางคนร้องห้ามด้วยความตกใจ บรรยากาศในห้องเหมือนจะระเบิดออกทุกวินาที ทุกคนลุกยืนจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างไม่กระพริบตา เจ้าบ่าวชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง เสียงสะอื้นหลุดจากอก เขายกมือขึ้นเหมือนจะป้องกันตัวเอง เจ้าสาวตะโกนสุดเสียง เสียงสั่นสะท้านทั้งห้อง คุณทำลายฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมพังคนเดียว เธอปัดแจกันดอกไม้บนแท่นพิธีลง เสียงแก้วแตกกระจายก้องกังวาน น้ำและกลีบดอกไม้กระเด็นพร่างพรูทั่วพื้น แขกบางคนกรีดร้องด้วยความตกใจ บรรยากาศกลายเป็นโกลาหล เสียงฝีเท้าวิ่งหนีเสียงร้องอื้ออึง แสงไฟสะท้อนบนเศษแก้วที่แตกกระจาย เหมือนประกายไฟของหายนะที่เพิ่งเริ่มต้น มหาเศรษฐียืนนิ่ง สายตาจับจ้องเจ้าสาวด้วยความพอใจ ริมฝีปากคลี่ยิ้มแผ่วเบา ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นไปตามที่เขาวางแผนเสียงกรีดร้องสะท้อนก้องทั่วห้องโถง แขกหลายคนวิ่งกรูออกไปที่ประตู เก้าอี้และโต๊ะถูกชนล้มระเนระนาด เสียงแก้วแตกดังไม่ขาดสายเหมือนพายุโหมกระหน่ำ เจ้าสาวยืนหอบหายใจแรง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือดจากริมฝีปากที่แตก แสงไฟจับต้องดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้น เธอหันขวับไปมองเจ้าบ่าวราวกับจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆ เจ้าบ่าวถอยจนหลังชนกำแพง มือสั่นไหวไร้เรี่ยวแรง เสียงเขาแตกพร่า โปรดหยุดเถอะ หญิงในชุดดำทรุดตัวลงกับพื้น เสียงร้องไห้สะอื้นดังแข่งกับเสียงโกลาหลรอบตัว น้ำตาของเธอหยดลงบนเศษแก้ว สะท้อนแสงวาบเหมือนเลือดสด มหาเศรษฐียืนนิ่งไม่ขยับ สายตาคมกริบสอดส่องไปทั่วห้อง ริมฝีปากยกยิ้มเพียงเล็กน้อย ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพที่เขารอคอยมาเนิ่นนาน ทันใดนั้น เสียงประตูใหญ่เปิดออกอีกครั้ง บรรยากาศที่วุ่นวายกลับหยุดชะงักในเสี้ยววินาที ทุกสายตาหันไปยังร่างเงาลึกลับที่ก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าหนักแน่นก้องสะท้อน ร่างนั้นยืนตัดกับแสงไฟจนไม่เห็นใบหน้า แต่พลังอำนาจที่แผ่ออกมากลับทำให้ทุกคนเงียบงัน เหมือนทั้งห้องถูกดูดเข้าสู่แรงดึงดูดอันน่าสะพรึง เจ้าสาวชะงัก มหาเศรษฐีเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แม้แต่เจ้าบ่าวยังกลืนน้ำลายด้วยความหวาดหวั่น ทุกคนรอคอยว่าเขาคือใครและมาเพื่ออะไร ร่างปริศนาก้าวช้าๆเข้ามา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน เงาของเขาทอดยาวคลุมทั่วพรมแดง ทุกคนตัวแข็งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัว แสงไฟเหนือศีรษะส่องกระทบ เผยให้เห็นชายชราในชุดสูทเข้ม ใบหน้าเขาคมเข้มดั่งสลักด้วยหิน ดวงตาลึกล้ำเต็มไปด้วยอำนาจและความลับ แขกหลายคนสูดหายใจแรง เสียงกระซิบดังระงม บางคนถึงกับเอ่ยชื่อของเขาออกมา เหมือนพูดชื่อปีศาจที่ไม่มีใครกล้าเรียก เจ้าสาวตัวสั่น สายตาเบิกกว้างจนแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ริมฝีปากเธอสั่นไหว ท่านยังมีชีวิตอยู่ เจ้าบ่าวทรุดลงคุกเข่าทันที สีหน้าซีดขาวเหมือนเถ้าถ่าน เขาก้มกราบลงกับพื้น ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดหวั่นสุดขีด มหาเศรษฐียืนนิ่ง แววตาที่เคยเย็นชากลับฉายแววระแวงเพียงชั่วขณะ เขากัดกรามแน่น ราวกับไม่คาดคิดว่าคนผู้นี้จะมาปรากฏตัว ชายชรากวาดตามองไปทั่วห้อง เสียงของเขาทุ้มต่ำแต่ทรงพลัง ไม่มีใครในงานนี้หนีพ้นจากความจริง ถ้อยคำเพียงประโยคเดียวทำให้ทั้งห้องเย็นเยือก เจ้าสาวหอบหายใจแรง หัวใจเธอเต้นจนแทบหลุดจากอก เธอรู้แล้วว่าความลับที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผยในวินาทีถัดไปชายชรายืนอยู่กลางห้อง เสียงทุกอย่างเงียบงันราวกับเวลาหยุดหมุน สายตาของเขากวาดมองเจ้าสาวเจ้าบ่าวและมหาเศรษฐี เงียบเพียงอึดใจแต่แรงกดดันกลับบีบรัดทุกหัวใจ ความจริงที่ซ่อนมานานได้เวลาถูกเปิดเผยแล้ว เสียงของเขาทุ้มต่ำและชัดถ้อย เจ้าบ่าวมิได้เป็นเพียงผู้หลอกลวงหญิงสาว แต่เขายังเป็นหนี้บุญคุณมหาเศรษฐีและเป็นเลือดเนื้อของฉัน เสียงฮือฮาดังก้องทั้งงาน แขกหลายคนอ้าปากค้าง เจ้าสาวเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อคลอ เธอไม่อาจแยกแยะว่าความเจ็บปวดตรงหน้าเป็นจริงหรือฝันร้าย เจ้าบ่าวทรุดลง ใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด เสียงสะอื้นพร่าดังลอดออกมา ผมปิดบังไม่ได้อีกต่อไป มหาเศรษฐีถอนหายใจยาว แววตาที่เคยเย็นชาหม่นลงด้วยความปวดร้าว เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ราวกับทุกอย่างที่เขาทำมาตลอดคือการพิสูจน์สิ่งที่รู้อยู่แล้ว ชายชราหันไปหาเจ้าสาว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น เจ้าสาวเอ๋ยเธอไม่สมควรเป็นเหยื่อของความลวงนี้อีก น้ำเสียงของเขาเหมือนคำประกาศที่ตัดขาดโชคชะตาเก่า เจ้าสาวยืนเงียบ น้ำตาไหลรินแต่ร่างกายไม่สั่นอีกต่อไป เธอหันหลังให้เจ้าบ่าว ยกผ้าคลุมหน้าออกแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แขกทั้งห้องหลีกทางให้เธอ เสียงสะอื้นค่อยๆจางหาย เหลือเพียงฝีเท้าของเจ้าสาวที่ก้องสะท้อน เหมือนประกาศว่าเธอจะเลือกเส้นทางของตนเอง มหาเศรษฐีมองตามด้วยรอยยิ้มบาง สายตาเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นเคารพ ชายชราโค้งศีรษะเล็กน้อยราวกับยอมรับการตัดสินใจนั้น เจ้าบ่าวก้มหน้าร้องไห้แต่ไม่มีใครยื่นมือช่วยอีกต่อไป ประตูใหญ่เปิดออก แสงแดดภายนอกสาดเข้ามา เจ้าสาวก้าวออกไปสู่แสงนั้น ปล่อยทุกความลวงและความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง เรื่องราวปิดฉากลงในความเงียบ แต่เสียงก้าวเดินของเธอกลับก้องกังวาน ไม่ใช่เสียงของเจ้าสาวที่ร่ำไห้ แต่คือเสียงของหญิงผู้เลือกเสรีภาพและความจริงด้วยหัวใจของตนเอง